ใครจุดจุดจุดที่สุดในกลุ่ม ใครเป็นธนาคารของกลุ่ม
สวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย
ใครเจ้าชู้ที่สุด
บอกแค่รักสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน
ใครเสียงดังมากมาก ใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุด
แล้วจำเขาว่าคน เจ็บแล้วทน
ใครปาร์ตี้บ่อยสุด
ส่งไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาด
มีแรดอยู่ยาแรดปากอยู่ได้
ใครอารมณ์ร้อนที่สุด
งุนงิดว่าทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่
ใครจะขึ้นคาน
ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ
ใครใจบ้างในกลุ่ม
มึงของอะไรขี้ฟ้องต้องพี่น้องอย่าสะเอิบมาเรียกร้องนะไอ้น้อง
ใครขี้งอนที่สุด
ก็มันน้อย